Facebook Page เป็นช่องทางสำหรับการโฆษณาที่สามารถลงโฆษณาซื้อแอดเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายลูกค้าได้อย่างง่ายดาย ถือเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของออนไลน์ นอกจากจะได้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้น ยังเป็นช่องทางประชาสัมพันธ์แบรนด์สินค้าให้เป็นที่รู้จัก และติดต่อสื่อสารกับลูกค้า นอกจากนี้ยังสามารถจัดการเพจผ่านทางเดสก์ท็อป โทรศัพท์มือถือ และแอปตัวจัดการเพจได้อีกด้วย แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีแฟนเพจเป็นของตนเอง ก็สามารถสร้างได้ง่ายๆ ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 สร้างเพจ ล็อกอินเข้าสู่บัญชี Facebook ส่วนตัว เข้าไปที่เพจ เลือกสร้าง หรือ www.facebook.com/page/create ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนนี้เลือกประเภทธุรกิจของเราให้ถูกต้อง เพราะจะมีผลถึงเวลาลูกค้าค้นหาเพจ การเลือกประเภทธุรกิจของคุณ Facebook แบ่งประเภทของเพจเป็น 2 ประเภทตามการใช้งาน คือ ธุรกิจหรือแบรนด์ เหมาะสำหรับธุรกิจที่มีหน้าร้านเป็นของตนเอง หรือเน้นสร้างผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป เหมาะสำหรับธุรกิจที่มีแบรนด์เป็นของตัวเอง มีการสั่งซื้อออนไลน์ พร้อมทั้งการจัดส่งสินค้า ชุมชนหรือบุคคลสาธารณะ เป็นรูปแบบเพจที่มีความเฉพาะสำหรับกลุ่มคนที่ชอบคิดอะไรเหมือนๆกัน หรือบุคคลสาธารณะ เช่น นักเขียน นักการเมือง ศิลปิน หรือทำเพจเกี่ยวกับแฟนคลับ ขั้นตอนที่ 3 ตั้งชื่อเพจ และเลือกหมวดหมู่ ตั้งชื่อเพจหรือแบรนด์สินค้าของคุณ เลือกหมวดหมู่ให้เหมาะสมกับธุรกิจของคุณ เช่น อาหารและเครื่องดื่ม ถ้าเป็นธุรกิจที่มีหน้าร้าน คุณต้องระบุที่อยู่ และหมายเลขโทรศัพท์มือถือด้วย ขั้นตอนที่ 4 เพิ่มรายละเอียดต่างๆ เมื่อกดเริ่มต้นใช้งาน ระบบจะสร้างเพจให้โดยอัตโนมัติ จากนั้นเราจะต้องระบุรายละเอียดเกี่ยวกับธุรกิจให้เรียบร้อย เช่น เพิ่มรูปโปรไฟล์ แนะนำให้ใช้โลโก้แบรนด์สินค้า เพื่อระบุตัวตนของธุรกิจคุณ ขนาดรูปที่แนะนำคือ 960 x 960 พิกเซล เพิ่มรูปหน้าปก แนะนำให้ใช้ภาพสินค้า เพื่อดึงดูดใจผู้เข้าชมเพจ ขนาดรูปที่แนะนำคือ 820 x 312 พิกเซล เพิ่มคำอธิบายแบบสั้น แนะนำให้ใส่รายละเอียดเกี่ยวกับสินค้า การจัดส่ง และข้อมูลการติดต่อ ให้ลูกค้าอ่านแล้วรู้ได้ทันทีเลยว่าเราขายอะไร เมื่อสร้างแฟนเพจเรียบร้อยแล้ว มีฟีเจอร์หนึ่งที่เหมาะสำหรับธุรกิจขายสินค้าออนไลน์ เช่นร้านขายเสื้อผ้า อาหารเสริม อาหารแห้ง ฟีเจอร์นี้คือ ร้านค้า หมดปัญหาโพสต์ใหม่ดันโพสต์เก่าลงไปข้างล่าง การโพสต์ผ่านร้านค้าจะทำให้ลูกค้าเห็นสินค้าในลักษณะแคตตาล็อกอยู่บนสุดของเพจเสมอ